เอามาดูรุกขะมันก็ทำยังไง รุกขเทวาคือเทวดาที่อยู่บนต้นไม้นะ มีวิมานอยู่บนต้นไม้ ฝ่ายรุกขเทวาสามตนที่มีวิมานอยู่บนตามต้นไม้ ก็ได้ไปออกหาบุคคลที่ตนรู้จัก และอยู่ในอาณาเขตที่ตนดูแลอยู่ ก็ได้พบกับชายหนุ่มรูปหล่อท่านหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะบวชได้ จึงได้เข้าไปชวนโดยวิธีการดังนี้คือ รุกขเทวาตนหนึ่งลอยตัวอยู่ที่หน้าต่างว้าวนี่ถ้าลืมตาเห็นแล้วยุ่งเลย อีกสองตนนั่งอยู่ที่ปลายเตียงทางด้านซ้ายและขวาของผู้มีบุญที่กำลังนอนอยู่ และรุกขเทวาทั้งสามก็เริ่มคุยกันเหมือนคุยให้เพื่อนๆฟัง เขาก็เริ่มคุยกันว่าการบวชมันดีอย่างไร โดยสลับกันพูดสลับกันเสริมมีกองเชียร์กองชมเงี้ย ว่าการบวชดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ เพื่อให้กายฝันของท่านผู้มีบุญนั้นได้ฟัง จะได้รายงาน กายมนุษย์หยาบต่อ